สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามกันในช่องของช่างเบิร์ดนะครับ หรือว่าติดตามกันใน YouTube ใน Facebook นะครับ วันนี้ช่างเบิร์ดนะครับ มีงานมารีวิวให้ชมอีกหนึ่งเล่มนะครับ นี่ก็เป็นของน้องนะครับคันหนึ่งนะครับ สั่งเข้ามานะครับ นะครับ ก็เป็นมีดอีเหน็บนะครับผิวซาตินนะครับ วัสดุของเราวันนี้ก็เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันแท้นะครับ ฝักนะครับไม้สาทรนะครับ แล้วก็ด้ามก็เป็นไม้สาทรนะครับปอกคอทองเหลืองนะครับ ด้ามก็ประมาณ ห้านิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็มีฝังเหรียญครุฑนะครับ ข้างหลังนะครับ เล่มนี้นะครับสวยๆมากนะครับ น้องก็สั่งมานานแล้วครับ จ่ายเงินเรียบร้อยนะครับ ก็พร้อมที่จะจัดส่งให้นะครับ เอหากระดาษกระดาษปิ้วครับ เดี๋ยวเก็บกระดาษแป๊บนึงครับผม ก็มารีวิวนะครับ ให้ชมนะครับ กันนะครับ มาดูข้างในกันนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ข้างในก็เป็นผิวซาตินนะครับ ก็ถึงเบอร์สองร้อยสี่สิบนะครับ ผิวซาตินนะครับ นี่นะครับ อีเนฟนะครับ ผิวซาตินนะครับ สวยมากครับเล่มนี้นะครับ ความคมก็คมบางครับ หวานเจี๊ยบเลยครับ หวานเจี๊ยบนะครับ คมนี่ ไหลนะครับ หวานเจี๊ยบนะครับ นี่ครับ นะครับ สั่งมานะครับ จ่ายตังค์มาเรียบร้อยนะครับ โอนเงินให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เทสฟันไม้ดูสักนิดนะครับ เพื่อ ลองเทสคมดูนะครับ นะครับฟันไม้ดูสักนิดนะครับ นะครับ อบชุบก็ตามสูตรของผมนะครับ เล่มนี้ใบสิบเอ็ดนะครับ ใบสิบเอ็ดนะครับ สันปกก็หนาอยู่ประมาณ นะครับหกมิลนะครับหกมิลเจ็ดมิลนะครับ ประมาณนี้หกมิลกว่าๆครับ นี่ ขีดไม้ดีนะครับ นะครับ นี่เปิดคมก็เป็นรูปตัว วี นะครับ นะครับ เล่มนี้นะครับ งานสั่งนะครับ เทสคมคมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ คมดีมากเลยรักษาคมดีนะครับ นี่ เอส ยู เจ็ด ทู นะครับตลับลูกปืนเยอรมันแท้นะครับเล่มนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ นะครับ อุดหนุนกันนะครับ ช่างบ้านๆนะครับ สวยมากเล่มนี้นะครับ ผิวซาตินนะครับ สวยๆนะครับ เล่มนี้ขอบคุณน้องชายนะครับ ที่อุดหนุนนะครับ มีเสร็จแล้วนะครับ พร้อมส่งนะครับ พร้อมส่งให้เลยนะครับ นะครับ ชอบกดไลค์มีใจกดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็น กำลังใจให้ช่างแม่บ้านนะครับ ได้ทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆพี่ๆสหายสายคมได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ